สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ พ้อกันกับเอยก็มีแต่คลิปประจำเฮือนค่ะ คลิปประจำเฮือนของเอยก็มีเด้อค่ะ นี่บ่ค่ะ คลิปประจำเฮือนกับพี่กาแฟดำ ฮ่ามีแหงเนาะค่ะเนาะ ต้มมันสุกเมื่อกี้นี่ค่ะ ฮ้อนๆอยู่ มา เอ้ยก็น่ะพาอันพ่อแม่พี่น้องมาหูบกาแฟดำนำเอ้ยเนาะค่ะเนาะ หูบกาแฟดำหรือว่าฮ้องก่อนฮ้องก่อนดีก่อนเนาะ มาค่ะพูดเลยนะมาฮ้องเอ้ย Tutaphafan ก็มาเด้อจ้ะเด้อเอ้ยนะพาฮ้องออกกำลังกายอันกล่องเสียงหลอดลมลงไปฮอดอันท้องลำไส้น่ะค่ะฮอดทวารหนักเนาะ มา หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ้ย Tutaphafan ค่ะเพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า มื้อนี้ก็หูบกาแฟนำเอ้ยบ่ค่ะกาแฟร้อนๆอยู่เด้อค่ะนี่ หูบก็ต้องระวังเนาะค่ะมันน่ะลวกปากลางเทื่อก็ อื้อหือ โอ้กาแฟร้อนน่ะเนี่ย ฮ่ามีแหงค่ะหอมกลิ่นกาแฟก็สดชื่นเนาะ กาแฟมื้อนี้แต่พันฮ้อนแท้ เออ ก็ต้มปกติอะ กาแฟร้อนๆก็ค่อยๆจิบไปเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อยากอยากฮ้อนบ่แม่นเครื่องน่ะเสียซะบ่ค่ะนึกว่าซิเหรอ เครื่องต้มเอ้ยนี่ คุยกันเรื่องแต่กินกาแฟดำมื้อนี้ คุยกันเรื่องขี้แมวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แมวแมวบ่แม่นแมวเอยดอกค่ะแมวอันเพื่อนบ้าน เพิ่นสิมีมันมีทางเพิ่นเดินอยู่ค่ะทางหลังบ้านจากหลังบ้านพู้นไปอีกไกลเด้อค่ะมันก็กลับมาแล้วก็เข้ามาทางหน้า สิย่างเข้ามาทางสวนหน้าบ้านบัดนี้ บัดนี้เพิ่นมาเอ็ดวิธีใหม่บัดนี้เพิ่นมาขี้เสื้ออันก่อไม้ นำหน้าบ้านเอย ก็เล่าฝังดินไว้อะค่ะ เอยก็ว่าเอ้าเอยไปเอ็ดสวนเนาะค่ะเนาะเอยไปเอ็ดสวนหน้าบ้านเอยแล้วว่าเอ้าขี้ดินมันคือจะละวายแท้ว่ะ จะละวายนี่ก็คือมันอัน กระจะกระจายนะจ๊ะเด้อสงสัยเพิ่นควันออกมา เอยก็เลยเอาอัน เสียมจกเนี่ยค่ะไปขวดบอกว่า มีแต่ขี้แมวค่ะเพิ่นฝังไว้เพิ่นฝังดินไว้มันก็เป็นปุ๋ยแล้วค่ะเอยก็บ่ได้ว่าแต่ก็ถือว่า ดีที่ว่าเพิ่นอันมาขี้เสื้อเนาะเบิ่งเอยได้จามด้วยนี่ โอ้ ล้างมือก่อนนะจ๊ะเด้อ เว้าเรื่องขี้แมวเพิ่นมาจามเมื่อกันฟังเนาะค่ะเนาะขอโทษหลายๆเด้อ อัน เอ้ยไปเอ็ดสวนเอ้ยค่ะเอ้ยแล้วว่ามันคือดินมันคือกระจะจะละวายเนาะกระจุยกระจายเอ้ยก็เลยไปเอาอัน จกคันไปขุดเบิ่ง มันมีมองเพิ่นขวดอยู่ค่ะ ทีแรกก็บ่ได้แม่นว่าบ่ได้คิดว่าเป็นแมวเด้อจ้ะ ก็เลยอัน เพิ่นเอาขี้เพิ่นมาถม ถมอยู่นำฮากไม้อยู่นำเหือนเอ้ยนำต้นก็ไม้น้อย เต็มนึงเลยค่ะแสดงว่าเพิ่นเอ็ดมาเหิงเลยว่าหั่น ก็เลยอัน ก็บ่ได้เป็นเตอค่ะ เอ้ยก็ว่าพันก็มันก็เป็นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ ปุ๋ยให้ต้นไม้ก็แต่เสียที่ว่าพันมาขวดดินขึ้นมันอัน มันกระจายซี้ค่ะ เอ้ยก็กวดกวดพันลงคือเก่า ก็แปลกเพราะว่าอันปกติทุกปีเพิ่นบ่เคยทำมาปีนี้เพิ่นมาอันเพิ่นมาขี้ใส่สวนหน้าเรือนเอ้ยค่ะ อันก็แมวก็แมวก็มีโตหนึ่งอยู่ข้างบ้านนี่ก็แมวขาวดำส่วนมากเพิ่นสิไปงอยอันหัวแล้วเพิ่นคำเอ่ยอัดคลิปนี่เพิ่นสิมานั่งเบิ่งคำเอ่ยอัดอยู่ข้างนอกนี่เพิ่นสินั่งเบิ่งค่ะ แปลกอยู่เด้อค่ะ นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งแล้วก็บัดเวลาเอ้ยเนี่ยถ่ายพันลงนี่บ่ติโทอันไวๆน่ะค่ะเพิ่นไปหั่นลางเทื่อเฮาอันถ่ายอยู่นำเนือเฮือนนี่ก็พันพันผ่านมาพันเห็นพันสินั่งอยู่นำอันอันมองมันเคยนั่งอะค่ะ ก็คิดไปแต่อยากหัวอยู่ลางเทื่ออยากอันอัดคลิปลงเนาะแต่มันก็อัดบ่ได้เพราะว่าพันไหวไหวแล้วมันก็อันมันก็บ่บ่ทันเพิ่นค่ะสินะบ่ทันเพิ่นก็เลยเอ้ยเอ้ยก็เลยคิดอยากหัวคำเวลาเห็นพันเบิ่งนั่งเบิ่งเอ้ยเอ้ยลุกสินี่พันสิโยขาแล้วมันก็กระจุดไปเลยค่ะ เต้นไปเลยแล้วก็เงียบไปเลยค่ะ อันนี้ปีมีปีนี้ปีแรกที่เห็นพันมาขี่สนาบานเอ้ยนี่ขี่พันกระถมอย่างดีเด้อค่ะพันบ่ได้ขี่อันที่ว่าอันคือเขาเห็นอันบ่ค่ะถมพันถมลงแสดงว่ามีแมวก็มีมารยาท <laughs> แม่นบ่แมวมีมารยาทเหรอค่ะขี่แล้วถมอะขวดขุมแล้วก็ถมลงเอ้ยเอาได้จกอันจกน้อยเอ้ยไปขุดเบิ่งเอ้ยว่ามันเป็นเตอมันเป็นเป็นหลุมๆอยู่ขี้เต็มนึงอะค่ะนำอันก็อันต้นไม้น้อยหั่นแต่ว่าเพิ่นก็ถมถมถมเอ้ยก็เลยเออว่าแต่ว่าเวลาเพิ่นขวดดินถมนี่เพิ่นมันสิกระจายขึ้นมาทางอันมองที่ว่ามันบ่มีกอไม้ซี้ค่ะเอ้ยก็คิดเออคือปีคือบ่เห็นเป็นมีปีนี้อะค่ะที่แมวมาขี้ใส่หน้าเรือนอันนี้ก็คลิปกินกาแฟก็ใช้เรื่องอันแมวขี้ใส่สวนหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะอ่ะส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า